สวัสดีครับทำดีๆสวัสดีครับเด็กชาย
สวัสดีครับ เด็กชายธนวัฒน์แสงสุขครับ
ให้ชัดคำครับ
ธนวัฒน์แสงสุขครับ
ปีนี้อยู่ชั้น
ประถมศึกษาปีที่หกครับ
อยู่ป หก เนาะจากของโรงเรียน
บ้านท่าเกษมครับ
เรากำลังจะทำการสมัครไปที่ม หนึ่ง ถึงม สาม ที่โรงเรียน
ผู้รู้ยศสแปดศูนย์ครับ
เราจะไปที่นี่ ปลายทางเราจะอยู่ตรงนี้นะ ก้าวต่อไปเรา จุดหมายเราอยู่ตรงนี้เราจะก้าวสู่รั้วยสสแปดสิบเนาะ โรงเรียน โรงเรียนผู้รู้ยสสแปดสิบเนาะของ ในมูลนิธิวัดยานสังวราราม อันนี้ปีการศึกษาสองห้าหกเจ็ดเนาะถูกต้องคุณครูปริ้นออกมาให้ อันนี้ถ่ายรูปเรียบร้อยนะเด็กชายธนวัฒน์ ธนวัฒน์แสงสุขโอเค อ่าหมายเลขบัตรอะไรถูกต้องเนาะอันนี้คือย่ากรอกให้นะอันนี้ลายมือย่า นี่ลายมือย่าย่ากรอกให้เรียบร้อยนะคะได้ลายเซ็นมาถูกต้อง ของผอ.เนาะโรงเรียนท่าเกษมจัดการให้เรียบร้อย อันนี้คือผลการเรียนเนาะคุณครูน่ารักมากเลยทำจากป หนึ่ง ถึงป ห้า เนาะ
ปห้า
เออป หนึ่ง ถึงป ห้า เนาะคุณครูทำให้ เกรดเฉลี่ยอ่าจะได้ที่เท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าให้ ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่นะ
ไม่ต่ำกว่าสองจุดห้า
อันนี้คือใบรับรองแพทย์เนาะไปเอาเมื่อวานของคุณหมอนุกเนาะ คุณหมออ่านิตินิติแช่มช้อยเนาะคลินิกนิติแช่มช้อย ไม่ไม่โดนไม่โดน
ที่ที่
อันนี้ปากกาได้มาจากงานกาชาดนะคะคุณได้ละ อย่าขยับเพราะว่าเอาบังไอ้นั่นไว้บังหมายเลขบัตรประชาชน
ประชาชน
หมายเลขบัตรประชาชนเราจะต้องมีการบังอำพรางไว้นะ อันนี้ก็บังไว้เอากล่องนมบังไว้นมก็ได้มาจากงานกาชาดอีกอ่าโอเค ก้าวนี้สู่รั้วยสสแปดศูนย์ สามปีนะ ขอสมัครละขอให้สอบได้ นั่งหลังตรงครับ หลังตรงด้วยความเป็นมาตรฐานไม่ไม่เล่นนะ ไม่เล่นนะอันนี้ไม่มีใครบอกใครสอนแล้วเราจะต่างคนต่างก้าวแล้ว ต่างคนต่างเดิน เราจะไปเจอทางที่มันจะเป็นลักษณะยังไงก็ช่าง สู้ๆไหมนี่
สู้ครับ
เออนี่นะผู้ปกครอง อย่าคาดหวังกับใครนะ ตัวเองเดินให้ได้ด้วยตัวเองนะครับ เดินให้ได้ด้วยตัวเองแล้วเราจะมีความภาคภูมิใจ เข็มขัดไม่จำเป็นต้องใช้เราจะไม่คาดหวังจากใคร จากพ่อจากแม่
เข็มขัดไม่มีครับ เข็มขัดไม่มี
บางทีก็ได้เป็นแค่พ่อกับแม่แต่ไม่สามารถมาอบรมบ่มสั่งสอนได้ เท่ากับมีย่านะบ่มย่าก็อยู่กับร่างกายที่แก่ๆแล้ว ก็ย่ำแย่ละวันหนึ่งก็เข็นมอเตอร์ไซค์ไม่ไหวละ ก็ สู้ๆนะ
ครับ
เออไม่ว่าจะเดินวันหนึ่งต้องเดินลำพังเดินเพื่อตัวเอง จัดการกับตัวเอง เนี่ยทุกอย่างทำเพื่อหนูละ แต่ว่าเสียเวลามากเกินไปย่ารับทราบได้ถึงตรงนี้เลย ก็คาดหวังนะวันหนึ่งก็หิ้วขนมหิ้วอะไรมาฝากกัน จะได้กลับมาดูแลกันไหมนี่เราทำตาดีๆตาไม่เหมือนยังไม่ตื่นทำดีๆนะ เราต้องแน่วแน่ตัวหนังสือต้องชัดเจนเนี่ย คำเขียนคำอ่านต้องชัดอาจจะไม่สวยมากแต่ขอให้มันชัดนะ ขอให้มันชัด จัดตัวเองเนี่ยดูป หกเหมือนกันเนี่ยเนี่ย เนี่ยลายมือไหนล่ะ เนี่ยป หก ป หก ปรับปรุงใหม่นะน้องบิ๊กนะ
ครับ
บิ๊กครับ
ครับ
อย่าให้เสียชื่อ ตัวเอง คนเจ้าของเจ้าของชื่อเนี่ยมันต้องเขียนให้มันชัด เนี่ยดูดิเนี่ย คนเราดู จัดเอาเองโอเคนะสวัสดีครับ
ครับ
ก้าวนี้มีทุกทุกการก้าวเดินมีจุดหมายนะ ก้าวนี้สู่อะไร มีความหวังนะ ขอให้เป็นก้าวที่ดีนะครับ โอเคสวัสดี ย่าหลานเนาะฝากติดตามเนาะช่องอะไร
กรรักษ์ แสงสุข
โอเคช่องกรรักแสงสุขช่อง YouTube เนาะครอบครัว YouTube ทำไป วิดีโอมีไว้ให้ดูนะมีภาพถ่ายมีวิดีโอวันหน้าก็ไปดึงเอาเนาะโอเคครับสวัสดีครับ